เราเลยระดมทุกๆท่านเนี่ยมาร่วมกันปรึกษาหารือนะคะ ร่วมกันออกความคิดเห็น
ท่านในวันนี้นะคะแล้วก็ในการจัดงานเนี่ยเราก็กำหนดวันแล้วข้อสรุปในการดำเนินงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดงานต่างๆนะคะ ทั้งเต็นท์โรงทาน
ที่เราจะต้องระดมทุนในวันนี้นะคะ อีกรอบหนึ่งแล้วก็อย่างที่ท่านผอ.ได้อีกรอบหนึ่งนะคะ วัตถุประสงค์เบื้องต้นนะคะก็อยากจะนำเรียนให้ทุกท่านทราบ ซึ่งเราได้มีการประชุมมารอบที่แล้วไปน้อยเนี่ยทั้งหมด 8 ท่าน แต่ซึ่งตอนนี้ค่ะเรามีท่านผู้อำนวยการโรงเรียน 1 ท่าน แล้วก็มีบุคลากรครูที่เป็นข้าราชการครูจะเป็นการดีที่สุดนะคะ เพราะว่าสมมติว่าได้เงินมา 100 บาทก็ให้เราได้ใช้ 100 บาทเลย แล้วมันก็จะหมดเงินตรงนั้น ถ้าเกิดว่าเราหมดเงินตรงนั้นแล้วอะค่ะ เราก็จะอย่างที่ท่านผอ.บอกว่า 1 เดือนเนี่ยเราตกอยู่ประมาณ 18,000 บาท
ท่านนะคะที่เสียสละเวลานะคะมาร่วมประชุมปรึกษาหารือนะคะในการก็ท่านผู้ปกครองคณะจิตอาสาที่เคารพทุกท่านนะคะ ซึ่งวันนี้ทาง
หนึ่งคนนะครับ แล้วก็เขาเรียกประธานอุปถัมภ์ประธานฝ่ายฆราวาสแล้วก็ต้องมีประธานฝ่ายสงฆ์ที่จะมาเป็นประธานอุปถัมภ์ส่วนยอดเงินที่จะบริจาคนั้นเราไม่สามารถกำหนดได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ไม่คุ้นนะไม่ค่อยคุ้นกับผมไม่เนี่ย
ในครั้งนี้ที่ประชุม
วัตถุประสงค์ในการจัดผ้าป่าสามัคคี 88 ปีโรงเรียนวัดหนองไทรนะคะ วัตถุประสงค์ข้อที่ 1 ก็คือนำงบประมาณมาใช้ในการจ้างครู เนื่องจากว่าโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ซึ่งปัจจุบันนี้มีครูที่เป็นครูอัตราจ้างค่ะที่เราจ้างอยู่2คนนะคะ ซึ่งเงินที่ใช้ในการจ้างก็จะมาจากเงินผ้าป่านะคะ ถ้าเราไม่จ้างเราก็จะไม่มีครูในการมาจัดการเรียนการสอนของเด็กๆตรงนี้ค่ะ ส่วนข้อที่ 2 คือถ้าเงินเหลือจากการจ้างครูนะคะ เราก็จะนำมาต่อเติมอาคารด้านหน้านี่ค่ะ ซึ่งท่านเห็นอยู่นะคะ ตรงนี้ซึ่งเวลาหน้าฝนเนี่ยเด็กๆเขาก็จะลำบากในการขึ้นลงอาคารเรียนค่ะ แล้วก็อันที่ 3 ก็คือถ้ามีเงินเหลืออีกจริงๆนะคะ ก็จะไปต่อเติมตรงทางเดินไปจากอาคารไปห้องน้ำของเด็กๆ ซึ่งเด็กจะใช้ลำบากในการเดินทางในการไปเข้าห้องน้ำช่วงหน้าฝนนะคะ